เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เหรียญ YLDY นะ เป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่ง list เข้ามาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองในแพลตฟอร์มของ Exchange Zipmex เนาะ เดิมเนี่ยก่อนหน้าที่จะ list มาเนี่ยเขาได้มี wave 1ไปแล้วนะ ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่ง list เหรียญเนี่ยคือการทำ2นะ เป็น A B C ทีนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่า C น่าจะจบแล้วนะ โซนกรอบศักดิ์สิทธิ์ผมมัน rebound ไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยเลยช่วงเก็บของไปหมดแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงตามแล้วนะ ช่วงตาม ถ้าใครจะเริ่มเก็บของต่อก็คิดว่าน่าสนใจนะ เหรียญนี้ คิดว่าการลงเนี่ยลงน่าจะจบแล้วแหละ ซึ่งหากเราไปดู RSI แล้วก็ MACD เนาะ จะสังเกตได้ว่า RSI เนี่ย bullish divergence แล้วนะ นี่เห็นไหม เริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะ ในส่วนของ RSI แล้วก็ MACD เนี่ย อาจจะต้องรออีกสัก 2-3 วันนะ ถึงจะเริ่มมีสัญญาณซื้อ คิดว่าเริ่มสวยแล้วนะ ในทรงของกราฟ แล้วก็ในทรงของ indicator ต่างๆ เนี่ย ทรงสวยมากละ แล้วดูดิ เริ่มมี bullish ของ RSI แล้วจริงๆนะ ซึ่งหากเรามาดู time frame ย่อย อย่าเพิ่งล่มสิ มา อย่าเพิ่งล่ม กราฟล่มอีกแล้ว อยากดู4ชั่วโมงอ่ะ ทำไมคุณไม่ให้ผมดู4ชั่วโมง ยังไงดี 1ชั่วโมงแล้วกัน แก้ขัดเนาะ จะเห็นว่า previous low อยู่ตรงนี้ อยู่วันที่ 22 เลยนะ แล้วก็ได้ทำเวฟขึ้นมาตลอดจนกระทั่งมี bullish ในวันที่ 27 นะ bullish เล็กๆ เป็นการ Zipmex กราฟลงมา 3 วันแล้วคุณผู้ชม เมื่อวานผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปด้วย ดูในนี้แล้วกัน แต่ว่าคุณเห็นไหม พอเราดู time frame ย่อยใน Trading View อ่ะ คือกราฟมันเพี้ยนมากเลย ผมก็ไม่ได้อยากจะมาวิเคราะห์ในนี้เนาะ โอเค แต่ด้วยความจำเป็นเนาะ เห็นไหม time frame ย่อยนี่คือ bullish ทั้ง RSI แล้วก็ MACD แล้วนะ นี่ ในส่วนของ MACD ก็กลับตัวแล้วสวยๆชันด้วย เริ่มเก็บของได้แล้วนะ จริงๆอ่ะ โซนกรอบศักดิ์สิทธิ์ผมเนี่ยสวยมากเลย ผมก็เพิ่งมาเจอช้าไปเหมือนกัน เพราะว่านานๆทีเข้ามาดูเนาะ พลาดโอกาสเก็บของในโซนราคาดีเหมือนกันนะ เดี๋ยว ตัวผมเองเดี๋ยวผมก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะ ถ้าเห็นทรงอย่างนี้แล้วมันสวยจริงๆ กลับมาดูที่ Time Frame Day แล้วกัน ทีนี้ มันจบ 1 2 แล้วเนี่ย ปกติ 3 นะ 3 จะเป็นภูเขาใหญ่เลยนะ ภูเขาใหญ่สูงๆเลย ผมจะลอง วัดคร่าวๆแล้วกันว่าจะไปถึงไหน เจอกราฟล่มแบบ Zipmex เมื่อกี้นี่คือแบบ เสียสมาธิเหมือนกันนะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมสัปดาห์นี้ผมไม่ค่อยได้ อัปโหลดคลิปนะ เพราะว่า กราฟมันล่ม อ่ะ ถ้ามันจะไม่ดิ่งลงมานะ นี่คือการ rebound ที่แท้จริงนะ ดูว่าเป้าจะไปถึงไหน เป้าจะไปถึง ประมาณ 0.00014 Ethereum ทีนี้ ถ้าวัดเป็นราคาบาท จากราคาปัจจุบัน จะขึ้นไปที่ ประมาณ 230% ไปเทียบราคาบาทกัน 230% เปิด Time Frame Day ก่อน 230% คร่าวๆเนาะ บาทกว่าๆใช่เหรอ คือกราฟเพี้ยนมากเลยเนาะ ไม่น่าใช่นะ บาทกว่าๆอยู่แถวนี้เอง เฮ้อ น่าเบื่อ น่าเบื่อที่สุด ทำไมวัดไม่ได้นะ โอเค งั้นกลับมาดู ในส่วนของ Trading View แล้วกันเนาะ หากผม วัด ประเมินราคาเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะ ปกติเวฟ3มักจะขึ้นแรงนะ แรงทะลุทะลวง เวฟ1อยู่แล้วเนี่ย วัดเปอร์เซ็นต์คร่าวๆ วัดราคาไม่ได้นะ ผมชี้เป้าไม่ได้เลย ตราบใดที่ Zipmex ยังจะล่มอยู่แบบนั้นนะ กำไรคร่าวๆที่จะได้จากภูเขาลูกนี้ทั้งก้อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 230% ถือว่าใช้ได้เยอะใช้ได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆเริ่มเก็บได้แล้ว เนาะอย่างที่ผมพูดไว้ จริงๆ โซนราคาตรงเนี้ยน่าเก็บกว่าเยอะเลย เคยวัดคร่าวๆไว้ได้ 0.31 มั้ง ตอนนี้มันประมาณ 0.34 0.35 เนาะแถวๆเนี้ย แต่ไม่เป็นไร มันก็ยังน่าเก็บอยู่ดี ด้วยความที่เป็นเหรียญเล็กเนี่ย จำนวนเหรียญจะช่วยให้เรา มีตัวคูณเยอะแล้วกัน เอาง่ายๆเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้า Zipmex เนี่ยกราฟมันดีเมื่อไหร่เนี่ย แล้วทรงกราฟมันเห็นชัดขึ้นว่ามันทำงานของมันยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยวิเคราะห์อีกทีแล้วกันเนาะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่สัปดาห์นี้ผมอัพคลิปน้อยมากเลย เอาเป็นว่าวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ